ปรากฏว่า ในสงครามเวียดนาม สหรัฐอเมริกาต้องสูญเสียอากาศยานไปมากกว่า 7,000 เครื่อง ในจำนวนนี้สูญเสียจากการรบ Combat Loss เพียง 47% ส่วนที่เหลืออีก 53% นั้น เกิดอุบัติเหตุ ส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากความบกพร่องของนักบิน และการกำกับดูแล และจากการสูญเสียชีวิต และจำนวนอากาศยานมากมาย เนื่องจากอุบัติเหตุครั้งนั้นย่อมส่งผลไปกระทบกระเทือนถึงเศรษฐกิจขวัญของผู้ปฏิบัติงานประสิทธิภาพของงานในที่สุด ก็กระทบกระเทือนต่อความสำเร็จของภารกิจในการใช้กำลังทางอากาศ กิจกรรมด้านนิรภัยการบิน ที่ผู้ศึกษาจะต้องได้ยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ของทางทหารนิรภัยการบินที่ดีได้ เพื่อจะช่วยพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชีวิตและป้องกันอากาศยานอุบัติเหตุ To safeguard the right and prevent aircraft accident.